สวัสดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกห้า ครับผมมื้อนี้ครับผม จะมาตามเลขแม่น้อยให้แฟนคลับทางช่องครับผมเด้อ ถ้าชอบครับผมอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม
นั่งน้ำกันนี่ล่ะว่าเป็นหยังดอก นั่งนี่นั่งกันเป็นหมู่กันหลายๆคนตัว
นี่ครับ มาหาแม่น้อยครับผมมื้อนี้ วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผมเนาะ
มืด
ครับผม
คุณมันจะตก
ฝนจะตกครับผมมื้อนี้ พายุเขาไม่หน่อยเนาะ
เขาต้องว่างละ
น้ำท่วมทุ่งนาเลย
เออท่วม
ท่วมกะ
เมียง
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอฟซี ของพหัสทุกคนค่ะทั้งเมืองไทยและต่างประเทศ
เอามีคนเบิ่งอยู่บ่
รู้ข่าวว่ามีคนติดตามอยู่นะพหัสนะที่เยอรมัน
ไผ เยอรมันบ่มา
เยอรมัน สวัสดี เอฟ ซี ที่เยอรมันคนที่รู้จักกันอยู่สนามบินเด้อ
เยอรมันครับผมเนาะเบิ่งไก่ให้ไปหน่อย
อ่า โอ้เขาเจ้าติดตามแล้วเพจของพหัสเขาเจ้าเบิ่งของแง่หน่อยฝันแม่นว่าสั่นเพิ่นว่า
แม่นบ่ นึกว่ามีแต่ผู้เฒ่าเบิ่ง
เออโอ้ยกับผู้เฒ่ามากหวยเนาะ
แม่นบ่
ตะปูก็ยังเบิ่งเนาะ
เออตะปูยังเบิ่ง
ปูใส่
อันเมื่อนั่นเมื่อวันนับปู
เฮ้ย
วันนั้นปู
ไปเบิ่งดวงพ่อคนเขาเจ้าสิไปเมืองนอก
อ๋อเอ้า เจ้าก็ไปหาปูนบ่
อันไปไปเราไม่ได้ไปเอาเลขเอาหยังหรอกเขาเจ้าสิไปเมืองนอกเขาเจ้าเลยให้พาไปเบิ่ง
อ๋อแมนแมน
ไปน้ำเขาเจ้าเพราะแม่นเจ้าของพาเพิ่นไปเพิ่นพาเจ้าของไป
ครับ ครับผม
สองมือจักดอกเจ็บซี่ว่าบางนึงแต่เสียดายเนาะนอกสิบสองมันมาออกตีดากแม่
แมนครับผมเนาะ
คันแม่นออกงวดที่เฮาซื้อหลายๆที่มันบอกสิบสองแง่น้อยน่ะถึกสามสี่แสน
แมนครับ สิบสอง ครับผมมือก้อนที่ว่าไม่หน่อยบอก
พหัส อืม
มาออกตามหลังเนาะ
แง่น้อยบ่ตามแม่
ครับผม
แง่น้อยหรอบ่ตามแน่น้อยน่ะสิตามไว้แน่จักหมื่นสองหมื่นแม่ซี่โอ้ยคิดเสียดายอยู่ดิ
ก็ว่าเลขเจ้าของเลข
อืม
อืม
เพิ่นมาออกบอกว่าถ้าสิบสองสิบสอง
เออ
สิบสองเนาะไม่หน่อยมือก้อนน่ะ
อืมโอ้ยผิดเรื่องบางบอกสิบสองก็บอกศูนย์สองเนี่ย
ครับผมแมนครับผม
บัดนี้งวดงวดที่ผ่านมานี่พ่อเพิ่นก็บอกว่าเลขพ่อนี่จังไดก็ถือ งวดวันหนึ่งหันเพราะว่าค่าค่ายเป็นค่ายเฮามาหน่อยก็เพิ่นแม่นว่าผาที่ย่าหน่อยเว้า
แม่นบอไปหน่อย บออยู่ใส่
รางวัลที่หนึ่งเอา
ผมบ่ได้มานี่ล่ะ
บอกอยู่ในคลิปนี่ล่ะ
ฮ่ามาผมมาเชื่อเดียวนึง
เออนั่นล่ะบาดนี้ก็เลยว่า บาดนี้เป็นคิวของเฮาแล้วเพิ่นว่างวดผ่านมาน่ะนะเป็นคิวของเฮาแล้วเคียงเส้นไหวพ่อน่ะเขายกขึ้นได้สื่นศูนย์สองแล้วลูกมันก็มาออกสิบสอง
แม่นบอ อ๋อ
เลขขึ้นเพิ่นยังบอกแต่ว่าเฮาก็
ครับ
เขาเลขออกแล้วตายเก่งก็ย้ายหน่อยก็ว่าตะได เลข
แม่นอยู่ดอกสิบเลขออกคือสิบสองไปหน่อยเนาะ
อืม อืมย้ายหน่อยก็ว่าตะไดแต่ว่างวดนี้ฝันเนี่ยที่ฝันว่าจังซี่ล่ะ
ครับผม
งวดนี้ฝันว่า พอดีมือเลขออกกันละยายหน่อยก็ฝันสวดมนต์แล้วหกทุ่มแม่นบ่
ครับ
นั่นแล้วมีมูลหลายแล้ว
เออสวดสวดมนต์แล้วหกทุ่ม
ครับผม
ยายหน่อยนอนลงแม่พหัส มือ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 นั้นจิตนี่สงบ มือเลขออกอะไรจิตสงบก็บ่ได้คิดเสียดายเพราะว่ากูบ่ซื้อเลขบ่ถือบ่เป็นกังวล
อ๋อ ครับ
เพราะว่าถือลอตเตอรี่อยู่สามตัวหน้าสองใบ
สามตัวนะตัวใดไปหน่อย
สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ดสองใบอ๋อครับผม
อืม แต่ว่าก็ ก็ใครก็เจ้าของเสียหลายอยู่ <laughs> เสียสี่พันหนึ่งวัน
<laughs> ครับพายุครับผม
เออบานนี้อันก็เลยว่าโอ๊ยว่าซั่น นอนก็น่าสวดมนต์แล้วนอนก็น่าว่าสั่นยายหน่อยว่า เอฟ ซี ยายหน่อยก็เลยนอนลง
ครับผม
นอนลงได้ประมาณสิบนาทีเลขนี่ลางลายลายมาเลยลางลายลายมาเลยพหัส
มันไปหน่อย
อืม
มันเป็นนอนหลายฝันหลายบ่เนาะ
ลางลายลาย จังว่าจาก บานนี้จากที่ฝันหลายของฝันหน่อยละพหัส
<laughs> บ่หยอกครับผมเนาะ
บานนี้ เออหยอกว่าหยอกกันนี่สิหรอบานนี้ บ้าว่าสั่น ยายหน่อยว่าสิละพหัสบ้ากูตั้งใจกูตั้งใจกูเฮ็ดให้จิตกูอันนี้ก็น่ายายหน่อยก็ ไปว่าพุทโธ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 ไปบัดนี้
ครับ
เรียกเลียนไปไล่ๆไปสามเทียเทียที่สี่มาหยุดจึก
ครับ
มาหยุดจึกเลย
อ
บาดยายืหน่อยว่าฮะ
ม
แม่นหรอว่ามันจึงหยุดว่าสั่นยายหน่อยว่า
ครับผม
หยุดแล้วว่ายายหน่อยกัน นอนไปนอนไปว่ามันสิแม่นอยู่บ่คนหยุดละแม่ว่าสั่น
อ๋อ
หยุดคือเฮา stop นี่ล่ะพหัส
ครับผม
แล้วเขาเซเว่นแล้วมันสิมีตัวหนังสือเรียนไล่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 อยู่ในนั่นมันหยุดจึกเลยหยุดยายหน่อยก็หยุดเบิ่งหยุดเบิ่งในฝันนั่นหยุดหยุดหยุดคือหยุดนิ่งเลยบาดนี้แม่นแล้วเด้อบาดนี้คิดว่าจิตจิตอีกส่วนหนึ่งอะคิดว่าแม่นแล้วเด้อบาดนี้ยายหน่อยว่านะ
ครับผม อืม ครับ อืม ครับ
ยายหน่อยก็เลยมาเขียนไว้กลางคืน ยายหน่อยหน่อยแล้วไม่เขียนไว้ยันเจ้าของลืม
อ๋อ ครับผม
อืมบาดนี้ยายหน่อยว่าเลขมันบ่เคยออกนะตัวมันคือออกยากมันสิออกให้อยู่บ่ยายหน่อยว่า เอ
<laughs>
อ เออจนสอดเช้ามามานั่งเฮ็ดหยังก็มาคิดที่พหัสมันสิออกได้อยู่บ่ บาดนี้เขาก็สร้างหัวมันออกบ่ออกก็สร้างคันเพิ่นมาถามก็สิบอกรถดอก
ครับผม
แต่ว่าอีพ่อข่อยว่าจังซี่ล่ะ เอฟ ซี ทหารข่อยทหารกูนี่ไปหามึงน่ะมันก็ไปเขาก็เมียเขาก็ไปบอกจังไดมึงก็คือซื้อบ่ถือื
อ มครับผม
บอกคนถืออยู่แต่เขาก็ถือบ่หลาย
ครับผม
เออ ว่าทหารนี่คันบ่เห็นงวดนี่ก็แสดงว่าเขาบ่มาเด้อเขาเมียเขาว่ามันไป
อ๋อ
มาไกล
ครับผมไปหน่อย
นกน่ะเป็นทหารของเพิ่น
นกเด้อ
อืม
ครับ
เป็นทหารของเพิ่นเพิ่นว่า
อืม
นั่นล่ะ
ตัวเดียวความฝันมันนี่ที่ว่าเหล็กไหลมา
บ้านนี้ บ้านนี้เลขเลขความฝันเด้อ
ครับผม
สามหกห้า
สามหกห้า
อืม
อ๋องามนี่ไปหน่อยงามอยู่เด้
สามหกห้า
ปีพ่อสอไหม
อืม
เรียกปีพ่อสอมันออกบ่ออกใช่เนาะ
อืม
ครับผมหกห้า
ก็ปีไก่ก็ออกเท่านึงเด้อหกห้าเนาะ
ครับผมแมนครับผม
อืมปีไก่ก็
สามหกห้า
อืมสามหกห้า
เหล็กไหลมาไหลมาหยุดจึกเลย
อืมยุบยุบลงตรงที่สามหกห้าแค่หน่อยก็มาคิดมันมันสิออกหรือบ่พอแต่เดี๋ยวนี้มันออกแปลกๆเลขเห็นว่าสิบสอง
สามหกห้า อ๋อ แมนครับผมสิบสองครับผม
เห็นว่าศูนย์สองมันก็ยังออกศูนย์หนึ่งมันก็ยังออกเห็นบ่
<laughs> แมนครับนี่แต่ศูนย์เนาะ
อืมไม่ใช่ศูนย์
ครับผม
ว่านี่ก็สิบ่ศูนย์อีกอยู่บ่
จักแล้วไม่หน่อย ไม่หน่อยลืมเด้อศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เลขอายุในหลวงครับผม
<laughs> เออ จ้าแม่นบ้านนี้
ออกทุกปีเนี่ย
บ้านนี้ เอฟ ซี เนาะบ้านนี้เลขเลขยายหน่อย ก็ยายหน่อยบ่เคยเสี่ยงเลขจักเที่ยดอกแต่ว่าบัดนี้
ครับผม
พอเพิ่นเลยมาเนาะ ขันแม่นมามาแล้วนี่คือฟันธงเลยอีกขันแม่นเพิ่นมาบอกตัวเก่า
ครับผม
ว่าเพิ่นว่าอีลาว่าซั่น มานี่ลูกยกมือขึ้นให้พ่อเบิ่งเพิ่นว่า
อ๋อ
ยายหน่อยได้ยกมือขึ้น
ครับ
บ่แม่นเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นบอกยายหน่อยพับมือลงแล้วเพิ่นเอาได้ผูกแขนเนี่ยผาดคือของเจ้านี่
ครับ ครับผม
เป็นวงแล้วเพิ่นมาเอาลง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 จนเต็มมิดนิ้วมือ
ครับผมไม่หน่อย
จำเด้อมึงจำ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 จำไว้อีหยังก็ได้จำไว้เด้อ จำไว้เด้อเพราะได้ผูกแขนสุบลงสุบลงสุบลงใส่มือนี่แม่
อ๋อ ครับผมไม่หน่อย
อืมยายหน่อยว่าเลขสี่ศูนย์สี่หนึ่งเก็บจังสี่
สี่ศูนย์สี่หนึ่ง
อืม
จังสี่อ๋อ
เออนี่นี่เอาได้ผูกแขนสูบลงก็ผูกแขนนี่แม่พหัส
เห็นบ่ ครับผม
แต่เพิ่นบ่ได้มาผูกใส่แขนมันเอาสูบใส่นิ้วมือยายหน่อยเลยสี่นิ้วนี่
ครับผม
สูบลงสูบลงจนเต็มจนไม่เห็นนิ้วมือ เอ้าหมายความว่าจะได้เพิ่นบอกให้มึงจำเด้อให้มึงจำเด้อว่ายายหน่อยก็ว่าสี่ศูนย์แล้ว
อ๋อ สี่ศูนย์
อืมข้างบนนี่เป็นสาม
หกห้า
หกห้าข้างล่างนี่เป็นสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
อ๋อ
งวดนี้ยายหน่อยว่า
แม่นมาไม่หน่อย
แม่น
อืมสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
อืม
สี่ศูนย์สี่หนึ่งจะไม่หน่อย
อืม
งามอยู่ดิต้องคนไฮไลท์โตอยู่นะแมนอยู่คนไฮไลท์อยู่ครับผมสี่
อืม สี่ศูนย์ยายหน่อยมักมักสี่ศูนย์ไรก็มักหกหาที่พหัส
แมน หนึ่งศูนย์ไปแล้ว สองศูนย์ไปแล้วบ่
อืม
สามศูนย์ไปแล้วห้าศูนย์ไปแล้ว
อืม อืม
หกศูนย์ไปแล้ว
ยังสี่ศูนย์
เก้าศูนย์ไปแล้วยังสี่ศูนย์ สองยังสี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์มาหน่อยเห็นบ่
อืม
ยังสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์เนาะ
อืม เลขยายหน่อยนี่ให้ยายหน่อยบอกได้ เอฟ ซี ซื้อสี่สามถิ่มไว้นะเห็นบ่ งวดเป็น
ครับ
นกบอกสิบสองมันมาออกน้ำก้นงวดเดียวเท่านั้นมันมาออกมันมันก็มาออกมันบ่พหัส
แมนครับผมครับแมนครับ
สามสี่นี่น่าสิซื้อถิ่มไว้กับเจ็ดหนึ่ง
สี่สามตี
อืมเพราะว่านกมันห้องเจ็ดเจ็ดหนึ่งเด้บางหนึ่งหัน
อ๋อครับผม
อืม
เลขฝันจะไม่หน่อยไม่หน่อยแค่นี้ไม่หน่อย
อืม ว่าเจ้าของเขียนรถเจ้าของเขียนงาน
งามอยู่บ่
อืมเขียนรถ
นี่ครับผมเนาะ
อืม
ถ้าใครอยู่ดูอยู่ที่ไหนครับผมเนาะ ช่วยคอมเมนต์มาด้วย
อืม
เดี๋ยวเบิ้งไก่ไม่หน่อย
อืม
เห็นบ่
ไปไปส่งมันน้องมื้อนั้นเขายืนเบิ่งยายหน่อยแม่พาดยายหน่อยว่าเอาผู้ใดเบิ่งเพิ่น
ส่งอยู่แส
ไปส่งสนามบินอุดรพระเจ้าเลยว่าอุ้ย
อ๋อ
ขอถ่ายรูปน้ำแน่นี่แม่นแม่น้อยฝันแม่นบ่นี่ว่าซั่นอัน
<laughs>
หนูเบิ่งในของอันพหัสเด้ว่าซั่น
แม่นบ่ครับผม
หนูเบิ่งติดตามมาสองปีแล้วเพจของพหัสนี่ยายน้อยฝันแม่นนี่หนูก็เคยถึงน้ำเลข้น้ำเจ้าว่าซั่น
โอ ครับผม
แล้วว่า
ไม่หน่อยมีแค่นี้บ่
พี่เท่านั้นล่ะอันตัวนี้ให้เขาเจ้าเรียนซับเอาเด้อ
อืม
หกก็เป็นเก้าเพชรเอา
กลับ กลับไปกับแมวเตี้ย
เออสามหกสามเก้า
กลับไปกลับมาครับผม สามหกห้าเม็ดเดียวแขนแขนครับผมเนาะ
อืม อืม
แล้วก็ล่างสี่ศูนย์สี่หนึ่งครับผม
งวดวันนึงก็บอกเขาเจ้าโค้งสุดท้ายสี่ศูนย์มาเอา หมุนสามตัวนะห้าสี่ศูนย์เนาะ
โอ
เอ้้ยสหัสเลย
ข้างล่างนะครับหน่อยข้างล่างออกศูนย์หกไม่หน่อยเนาะ
อืม
ก็ออกศูนย์หกไหนวะเนาะ เลขออกต่ำเนาะศูนย์หกกับหนึ่งสองมาสวะ
อืม
โอ้เสียดายแห้ง ผมเบิดหลายหมื่นคนเดียวเนี่ย
มันหนีมันหนีคนคนซื้อศูนย์ห้าลาย
แมนครับผมคนซื้อศูนย์หาหลาย
เฮ้ยกับศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์สองมาไล่กันเลยคนซื้อขนาดเขาออกศูนย์สองคนก็ถือหลายพันยี่หน่อยก็ได้
อืม นั่นบอก
ยี่หน่อยก็ได้เด้อ
อืม แล้วคนนี้ได้ไหมหน่อยไม่นกห้องบอกบ้างกว่านี่
เอาก็ยังว่าพอเพิ่นบอกว่าทหารกูบินมาไกลแต่เพิ่นใส่มาอยู่
อ๋อ
เพิ่นใส่มาอยู่จะเขาสิมาบ่มาแต่ว่าเขาบ่รับปากแต่ว่าเขาสิมามาอยู่ที่ผ่านแต่ว่าบ่ฮ้อง
มาบอกห้องดิ
เออเจ้าเงินบ่มาอยู่มาห่วงหน้าห่วงหลังไปเลยเขาบ่ทันได้เห็นอีกพร้อม
อ๋อ ครับผมไม่หน่อย อืม
เขาบ่ทันได้เห็นอีกพร้อม
แต่นี่ครับผมเนาะ เลขหน่อยคู่มากครับผม
อืม
เลขฝันครับผมสามหกห้าแล้วก็เลขฝันรอบสองไปแล้วเนาะ
อืม
สี่ศูนย์สี่หนึ่งครับผม นี่ครับ ถ้าใครดูอยู่ที่ไหนครับผมเด้อช่วย คอมเมนต์มาบอกด้วยว่าอยู่ที่ไหนครับผม
อืม
นี่ครับ ไม่หน่อยถือได้ไม่หน่อยเอาถือนะเออนี่
อืมอ้าว
นี่ครับผมแคปหน้าจอครับผมนี่ครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะแล้วก็ถ้าใครดูอยู่ที่ไหนครับผมเนาะต่างประเทศครับผมช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม